ผมพี่น้อง สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพามาดูบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะครับผม <laughs> รอติดตามฉบับเต็มได้พี่น้องยาวๆกันไปเลยครับ เป็นชั่วโมงก็เป็นวิถีชีวิตบ้านๆนะครับ ผมจะอยู่แถว บ้าน อาโลครับ อาโลเอ่อตำบลอะไรนะครับตำบลนาดีเนาะ นาดีอำเภอเมืองสุรินทร์พี่น้องเอ้ย นี่ครับเป็นออเดิร์ฟนิดๆหน่อยๆก่อนครับผม เตรียมครับอาหารเที่ยงสี่โมงเย็นครับ <laughs> อ่าดีครับผมให้ดูแวบๆว่าทำอะไรกันนี่ ครับรอติดตามฉบับเต็มยาวๆกันได้นะครับผมอันนี้ เอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆครับกับบรรยากาศ ว่าเขาเจออะไรบ้างนะครับผมโอ้โหมันสุดๆครับพี่น้อง นี่บรรยากาศโอเคครับผม รอติดตามครับรอติดตาม